เมื่อพูดถึงเรื่องตัดผมเนี่ยผมก็นึกได้ถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะที่อยากจะเล่าให้ฟังการเล่าเรื่องในครั้งนี้ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่ผมแบบว่าเอารูปขึ้นอะไรเงี้ยมันเริ่มที่จะน่าเบื่ออยู่แล้วเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องของเรากันนั่นก็คือเรื่อง หมาเห่าเอาล่ะเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับคือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมเนี่ยได้ทำการไปร้านเพื่อนผมนั่นก็คือร้านไอโอ๊ตไอโอ๊ตมันขายโทรศัพท์ทีนี้ประเด็นก็คือไอโอ๊ตเนี่ยมันย้ายร้านแล้วมันย้ายร้านเนี่ยมันก็ต้องย้ายไปอยู่ที่ตลาดตลาดหนึ่งนะครับผมไม่ขอพูดชื่อแล้วกันก็ย้ายไปที่ตลาดแถวตรงนั้นและประเด็นคือตลาดตรงนั้นอ่ะมันใกล้บ้านผมมากๆคือติดกันเลยก็คือผมขับรถไปแค่5นาทีก็ถึงร้านโอ๊ตแล้วแล้วร้านโอ๊ตเนี่ยมันติดกับร้านตัดผมร้านหนึ่งเป็นร้านแบบวินเทจเฟี้ยวๆเลยแบบพวกแบบเอลวิสอย่างเงี้ยแบบจะแต่งเป็นแนวแบบเอลวิสแดกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมึงแต่งได้เลยนะครับมึงตัดได้นะก็คือเขารับตัดผมเนี่ยก็ตอนนั้นผมยาวแล้วอยากไปตัดไอเราก็แบบว่าถามไอโอ๊ตว่าเราก็พูดกับไอโอ๊ตว่าแบบเฮ้ยโอ๊ตนายพอจะมีร้านตัดผมไหมที่แบบตัดดีๆแบบแนววินเทจอะไรหน่อยไอโอ๊ตมันก็พูดมาทีแล้วว่าโอ้ยฉันมีนะแจ็คกี้ข้างๆร้านฉันเลยอ่ะนายเราเข้าไปดูสิเขาอาจจะตัดดีก็ได้กูแนะนำเรียบร้อย skinship มาไอโอ๊ตมันขายกูแล้วทีนี้เนี่ยพอเราได้ร้านตัดผมแล้วสิ่งต่อมาที่เราจะทำก็คือเราจะต้องเข้าไปในร้านตัดผมทีนี้ผมก็เข้าไปในร้านก็คือแบบเป็นร้านที่แบบแต่งวินเทจมากเลยนะสวยมากแล้วก็แบบว่าคลาสสิกวินเทจเหมือนต่างประเทศดีแล้วก็เข้าไปในร้านแล้วก็เดินเข้าไปโจโจโยโยโยจีลอยลอยอายาเฮจีลอยลอยคือเดินเข้าไปแล้วก็แบบไปเจอกับช่างตัดผมคนหนึ่งช่างมันก็นั่งซิปนะซิปแบบ cigarette อยู่ก็นั่งแบบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันก็นั่งซิปอย่างประมาณเลยนะไอเราก็เดินเข้าไปแล้วก็ถามเขาด้วยความแบบเราอยากตัดผมอะเราก็เดินเข้าถามเขาเดินเข้าไปถามเขาว่าช่างว่างไหมครับช่างก็แบบนั่งซิปอยู่แล้ว ว่างครับเดี๋ยวขอซิปหมดม้วนก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปตัดให้เชิญเข้าไปนั่งรอก่อนได้เลยกูเดินเข้าไปในร้านโอ้โหวันนี้กูจะมาตัดผมกูจะเป็นเอลวิสอะไรเงี้ยเดินเข้าไปหาเขาแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้นะเป็นเก้าอี้แบบว่าสวยๆเลยวินเทจเลยแล้วก็เดินเข้าไปนั่งที่เก้าอี้แล้วก็นั่งลงนี่ก็เป็นเก้าอี้แล้วก็เดินไปแล้วก็นั่งช่างมันก็นั่งอ่ะกูก็มองช่างอ่ะช่างมันก็นั่งซิป cigarette อยู่ข้างนอกอ่ะนั่งซิปอย่างเงี้ย นั่งปัดโทรศัพท์ของมันอะไรของมันก็ไม่รู้กับ iPhone 8 กว่าๆมั้งมองถ้ามองไม่ผิดนะก็นั่งปัดอยู่แล้วก็ปัดแล้วก็สักพักมันเสร็จปุ๊บมันก็โยนก้นทิ้งแล้วมันก็เหยียบมันก็เดินเข้ามาในร้านเปิดประตูมันก็เอาผ้าเนี่ยมาพันให้เราเนาะพันคอให้เราเขาก็ถามเราว่า จะตัดทรงไหนครับกูเลยพูดไปว่าผมขอลองทรงต่ำนะครับเอาข้างออกนะครับไว้บนแบบกันสวยๆเลยคือรอมันยาวอ่ะพอมันยาวปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยที่ผมตัดรองทรงต่ำครับพอมันไว้แบบยาวๆปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะที่พวกคุณเห็นไปมันแบบแหลมๆอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะเพราะผมเป็นคนผมหยิกนะถ้ามันหยิกปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าคนที่เป็นผมหยิกนี่คือตรงหล่อเลยสวยเลยนะฮะลงทรงต่ำเอาข้างออกช่างก็แบบได้ไม่มีปัญหาสวมผ้าให้เรามันก็มองหัวเราเนี่ยเป็นสมมติเป็นหัวคนนะเป็นหัวคน วุฒินี่เป็นหัวคนใช่ไหมอันเนี้ยมึงคิดซะว่าไอเดียเป็นหัวคนแล้วกันเนี่ยหัวมึงเนี่ยช่างมันก็มองกูมันก็แบบจับหัวกูมันก็แบบ มอง มันมองเสร็จปุ๊บมันก็แบบดีเรียกว่ากระเดาคู่เราก็แบบ รอให้มันตัดมันก็ตัดให้เรานะเริ่มแบตเตอเลี่ยนก่อนนะครับลองทรงต่ำนะเวลาจะเอาข้างออกเขาก็จะเอาแบตเตอเลี่ยนเนี่ยเบอร์อะไรไม่รู้ของเขาก็แล้วแต่เขานะเบอร์สูงๆหน่อยคือเอาออกนิดนึงก่อนนะครับเอาออกแบบทีละนิดทีละนิดก่อนแล้วค่อยแบบกันแล้วค่อยก็คือกันนั่นแหละทำให้มันเข้าทรงมันเขาก็ทำให้เราคุณรู้ไหมกะไอ้แค่การตัดข้างๆออกเนี่ยผมนั่งตัดผมไป2ชั่วโมงจริงๆนี่คือเรื่องจริงตัดไป2ชั่วโมงแล้วก็คือสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการตัดนี้ยาวนานนั่นก็คือกูแทบจะหลับตัดผมเนี่ยเกือบหลับกูเกือบหลับกูตัดอยู่เงี้ยแล้วกูก็ แล้วแบบมึงคิดดูนะแบบพอมันจะหันข้างใช่ไหมมันเวลาช่างหันข้างบอกหันข้างหน่อยนะครับเขาก็จะหันข้างหน่อยครับไอ้นี่ไม่ไอ้นี่อย่างนี้เลยดึงหัวกูอย่างนี้เลย กูปะโลอารมณ์แบบโกรธเมียหรือไม่แบบชอบเล่นแบบซาดิสกับเมียอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามึงหันข้างสิอย่างเงี้ยก็ดึงอย่างเงี้ยหันข้างกูแบบกูหัวกูโดนดึงหันข้างครับโอ้โหรุนแรงนะมึงเนี่ยน้องครับหันข้างครับดึงอย่างเงี้ยกูหูหนังหัวกูแทบหลุดผมกูแบบไม่ต้องตัดแล้วมึงดึงกระชากออกปวดหัวได้เลยอะไรเงี้ยมันก็แบบนั่นแหละครับก็ตัดให้กูมันก็กรรไกรเล็มๆเล็มๆตัดแล้วก็แบบแบตเตอรี่ของมันนะตัดหัวกูแมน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 แงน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 อย่างนั้นนั่นแหละทีนี้มันก็ตัดไปใช้เวลาไปแล้วชั่วโมงกว่ากูนั่งเปื่อยแบบเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนี่ยไอการแค่เอาข้างออกแต่ก็ยอมรับนะครับว่าเขาตัดดีมากๆอย่าเพิ่งด่าเขานะครับตอนนี้ผมยังเล่าไม่จบนะผมจะบอกว่าเขาตัดดีมากเขาตัดเก่งมากแล้วผมรู้สึกว่าผมคุ้มทีนี้ด้วยความที่เราเป็นผมหยิกแล้วผมเราเสียด้วยเพราะว่าเราย้อมผมมาตอนนั้นผมยังเป็นผมทองอยู่เลยนะครับยังเป็นสีหัวทองเลยนะก็คือสีทองออกไข่ๆอ่ะโอ้ผมแกนี่มันแห้งมากเลยนะไอเราก็แบบใช่ครับผมย้อมผมมาอะไรเงี้ยมันก็โอ้เดี๋ยวพี่เอาน้ำยามาฉีดหัวก็น้ำยามาฉีดหัวให้กูแล้วสิ่งหนึ่งรู้ไหมที่คือที่แบบว่าไม่เคยคิดจะได้เจอในชีวิตนี้ก็คือการฉีดแบบน้ำใส่หัวเนี่ยแล้วมันหัวมันเปียกเหมือนกูอาบน้ำก็คือปกติเราเห็นแต่ในมีมกับในคลิปอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าเราจะเจอในชีวิตจริงแล้วแบบมันก็เอาที่ฉีดน้ำมากูสมมติไอ้นี่แล้วกันอันเนี้ยไม้ก้อนมันก็เดินมาแล้วก็ฉีดให้เราแล้วก็ ไอเราก็แบบฉีดไปมันก็ฉีด ฉีดไปสักพักกูเริ่มเปียกแล้วหัวกูเริ่มเปียกแล้วเริ่มเปียกมากแล้วสักพักฉีดไปน้ำมาจากไหนน้ำหยดจากกระบาลกูลงมายันคอตรงนี้แล้วมันหยดมาปุ๊บเข้าเสื้อกูเข้าเสื้อกูเข้าหลังกูหลังกูเปียกหน้ากูเปียกลงไปยันข้างล่างกูแบบกูมองมันแล้วอ่ะกูมองกระจกแล้วกูมองกระจกกูมองหัว มันไม่รู้ตัวมันก็ฉีดอยู่แบบ มันก็ฉีดอย่างเมามันก็แบบฉีด ใส่กูอยู่งั้นมึงเป็นอย่างนี้มึงเปิดขวดแล้วราดหัวกูเลยก็ได้ฉีดใส่ปุ๊บ เหมือนเพิ่งรู้ตัว เหมือนมันแรมน้อยอะแรมน้อยอะแบบ มันก็แบบมองพอมันมองหน้ากูนั่นแหละแบบสมมุติว่าเนี่ยเป็นแบบหน้ามึงนะแบบมันมองหน้ากูอย่างเงี้ย อุ้ยเปียกกูนั่งอยู่อย่างงี้อุ้ยเปียกมึงเพิ่งรู้ตัวมึงเพิ่งรู้ตัวไงมึงเห็นไหมหัวกูเปียกไปแล้วเอากูอาบน้ำเลยก็ได้นะถ้าเป็นอย่างนี้สบายตัวดีเหมือนกันเขาก็แบบโอ้ยเปียกเปียกเปียกโอ้โหโอ้เปียกตายแล้วตายแล้วเปียกเปียกไปเอาผ้ามาให้กูโอ้ตายแล้วตายแล้วเปียกโอ้ยเปียกใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยใหญ่เท่าควาย โอ้ยเปียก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 โอ้ยเปียกเปียกเปียกเช็ดเช็ดเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเปียกเปียกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียกกูก็แบบหน้ากูก็เสียแล้วหน้ากูเสียแบบ มึงเนี่ยแบบมันก็เช็ดเช็ดให้เรานะโอ้เปียกเปียกโอ้เปียกข้างเปียกข้างโอ้ยโอ้ยหลังก็เปียกเปียกโอ้ก็ทำได้มันก็ซอยผมกูซอยผมกูแบบหลุดออกหมดเลยแล้วก็แบบทำจัดทรงสรุปหมดไป2 ชั่วโมงกับการตัดผมร้านนี้ไอเราก็นั่งแบบไม่คิดอะไรก็ตัดตัดตัดนั่งตัดไปแล้วครับผมเริ่มมาทรงเริ่มดีสวย ข้างเนี่ยแบบสม่ำเสมอมากเข้าข้างอะไรเงี้ยข้างๆแบบกันให้อะไรเงี้ยหูหล่อเลยคือแบบเราชอบมากแต่ไอเรื่องเปียกเลยอะไรเนี่ยเราไม่ได้แคร์อยู่แล้วเราเฉยๆไงแต่คือตอนกูเปียกอ่ะกูนั่งขำแบบ <laughs> นั่งขำแบบ กูไม่คิดว่าชีวิตนี้กูจะเจอแบบมีมแบบนี้แบบกับชีวิตตัวกูเองอะไรเงี้ยนั่นแหละตัดให้กูเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเหลือสุดท้ายก็คือซอยบนนะครับไม่ใช่ซอยอย่างอื่นอย่าคิดอย่างนั้นนะครับเขาก็ซอยให้เราเขาแบบซอยตัดให้เรากูต้องยืนอีกแล้วยืนขึ้นยืนลงเขาก็ซอยให้เราแบบหวีขึ้นมาปั๊บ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 หวีปั๊บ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 ซอยให้เราเราก็แบบนั่งอยู่ถามเราด้วยก็เดินเดินเดินเข้ามา มองหน้ากูอีกไม่รู้มันเป็นอะไรชอบมองหน้ากูเดินเข้ามา สั้นหรือยาวครับกูก็ตอบไปว่าเอาออกสักข้อนิ้วหนึ่งพออะไรเงี้ยเขาก็อ๋อได้ครับข้อนิ้วหนึ่ง สรุปมันไม่ได้เอาข้อนิ้วหนึ่งมันเอาหนึ่งนิ้วกูออกไปผมกูยาวมากยาวแบบปิดตาได้เลยแต่กูไม่ต้องการแบบว่าให้มันเอาออกขนาดนั้นกูหมายถึงว่าเอาให้มันแค่ถึงแบบไม่บังตากูไม่ทิ่มตากูก็พอแล้วเพราะกูรำคาญไงกูต้องปัดผมขึ้นตลอดมันก็ตัดผลสรุปว่ามันตัดอะมายันคิ้วกูอะนึกสภาพนะครับผมแบบเนี่ยปิดตาอย่างตรงนี้สมมติว่าผมปิดตาตรงนี้นะผมมันปิดตาตรงนี้คือมันตัดมาจนเหลือประมาณเท่านี้เกินคิ้วอ่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้จากตอนแรกปิดตาอยู่อย่างงี้ตัดมาแบบโหอยู่ตรงนี้กูก็แบบนานก็นานตัวกูก็เปียก ผมยังตัดของกูออกไปเยอะอีก fail ไหมถามว่าตอนนั้น fail ไหมไม่ fail นะรู้สึกดีเหมือนกันนะก็แบบว่าปานีตดีเขาก็ทำอะไรเสร็จที่เรียบร้อยเราก็นั่งมองตอนแรกกูก็เป็นคนที่แบบว่าผมยาวแล้วแบบดูแบบออกแนวแบบคนบ้าอยู่แล้วอะไรอย่างงี้พอตัดปุ๊บกูกลายเป็นเด็กเอ๋อกลายเป็นเด็กเอ๋อเลยแบบผมสั้นแล้วแบบเหมือนเด็กน้อยอ่ะเหมือนเด็กเด็กแบบเพิ่งเข้าปวชอย่างเงี้ยเพิ่งไว้ผมยาวอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็มองตัวเองในกระจกแล้วเราก็ขำไอ้เราก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องผมนะทีนี้ช่างก็แบบเราก็ตัดเสร็จแล้วหมดไป2 ชั่วโมงกูเกือบหลับไม่พอตัวกูเปียกกูบอกเอาออกนิดเดียวไม่พอเอาออกไป1 นิ้วนะครับกวนตีนกูอีกด้วยนะช่างเนี่ยดึงหัวกระชากหัวกูนะครับไอ้กระชากอะไรเราไม่เท่าไหร่เหมือนมึงเคืองอะไรสักอย่างมาน้องหันข้างครับ กูอยากออกร้านมากตอนนั้นโดนดึงกูอยากออกมากสุดท้ายเราก็คุยกับช่างเสร็จเรียบร้อยสับเรียบร้อยแล้วเราก็จ่ายเงินให้เขาหมดไป180 บาทหมดไป180 บาทก็ออกมาจากร้านแล้วก็มาถามไอ้โอ๊ตว่ามึงตัดเขารู้สึกไงไอ้โอ๊ตก็บอกว่าแบบเดียวกันกับมึงไงนั่นแหละแบบเดียวกันกับมึงเลยไอ้เราก็แบบมึงขายกูนี่หว่ามึงหลอกขายกูนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับการทำอาหารกินเล่นแล้วก็ผมรักพ่อเนี่ยจะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับผมช่วงนี้ผมติดงานมากนะครับงานผมเยอะสุดๆเลยผมรับงานนอกมาด้วยนะครับก็โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับไปละบ๊ายบายรักน้อยๆแต่รักนานๆ
Yeah. Roll it up, feel the vibe. I swear that I'm loving this feeling. Said I ain't really got no time to blow. I'm trying to go make me a killing. Said I just been smoking and sipping. I'm kicking right back, but I've been on a mission. I told all of them that I'm gonna make it back then, but they ain't listen.
Living alone, smoking a zone out of a cone. Bumping.